ทุกคนเคยเห็นวิดีโอแบบนี้ไหมครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการถ่ายกันครับ ด้วยกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที สามสิบ พร้อมเลนส์ เอ็กซ์ เอฟ หกสิบ มิลลิเมตร เอฟ สองจุดสี่ อาร์ Macro สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Travel หนึ่งสองแปด คลิปนี้มาบอกวิธีการถ่าย Timelapse ต้นพืชงอก โดยเพาะจากเมล็ดครับ วิธีการถ่ายบอกเลยว่าไม่ยากครับ ดูคลิปนี้จบถ่ายได้แน่นอน แต่ถ่ายแบบนี้ต้องมีเวลาและความอดทนหน่อยนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการแบบ step by step เลยครับ ก่อนอื่นไปดูอุปกรณ์กันก่อนครับหนึ่ง กล้องที่ผมใช้จะเป็นกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที สามสิบ พร้อมเลนส์ เอ็กซ์ เอฟ หกสิบ เอฟ สองจุดสี่ Macro นะครับ และขาตั้งกล้องครับสำคัญมาก กล้องและเลนส์อาจแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขอให้เป็นกล้อง Fuji ก็พอ เพื่อว่าจะได้ตั้งค่าเช็คค่าต่างๆได้ง่ายๆนะครับ สอง แบตกล้องแบบ dummy นะครับ ต่อตรงกับไฟบ้านได้เลยนะครับเพราะถ้าเป็นแบตก้อนธรรมดาไม่พอ เพราะต้องตั้งถ่ายหลายวันครับ สาม อุปกรณ์การปลูกพืช พวกกระถาง ดิน กับเมล็ดพันธุ์ที่เราต้องการปลูกสำหรับถ่ายภาพนั่นเองครับ สี่ ไฟของผมใช้เป็นไฟเลสธรรมดานะครับ สามารถเสียบกับไฟบ้านและเปิดได้เวลานานๆครับ อุปกรณ์คร่าวๆประมาณนี้ก็สามารถถ่ายได้แล้วนะครับ ที่จริงกล้องถ้าเป็น Panasonic ก็สามารถถ่ายได้เหมือนกันนะครับ เพราะสองรุ่นนี้ที่ผมทดลองใช้จะมี Panasonic กับ Fujifilm เพราะทั้งสองรุ่นมันสามารถตั้งค่า Interval ได้เป็นนาทีได้เป็นชั่วโมงเลยครับ แต่กล้อง Sony ที่ใช้อยู่ Interval มันตั้งได้สูงสุดแค่หนึ่งนาทีครับ ทำให้การถ่าย Timelapse ที่ต้องใช้เวลานานๆ จึงไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ เราไปดูขั้นตอนกันดีกว่าครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเพาะเมล็ดพืชก่อนเลยนะครับ ก็เหมือนเราปลูกพืชทั่วๆไปนะครับ หลังจากนั้นก็แค่รอครับ รอให้เริ่มงอกครับ เราถึงจะนำไปถ่าย เพราะบางทีเพาะแล้วเมล็ดไม่งอกก็มีครับ เพราะถ้าเอามาถ่ายอาจจะเสียเวลาฟรีนะครับ เมล็ดพืชไม่งอก หลังจากเมล็ดพืชเริ่มงอกก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนที่สองก็ถึงเวลามาเซตสถานที่ถ่ายกันครับ ของผมจะถ่ายในบ้านนะครับ เพื่อจะได้คุมแสงง่ายๆ โดยใช้ไฟเลสส่องเข้าด้านหน้าเลยครับ เพราะเราต้องเปิดไฟตลอดนะครับ และผมใช้โต๊ะเป็นตัวคัดแสงไฟออกจากฉากหลังนะครับ โดยใช้ฟิวเจอร์บอร์ดสีดำเป็นพื้นหลัง หรือถ้าเราอยากได้ฉากหลังสีอื่นก็สามารถหาแสงมาเติมได้นะครับ อันนี้ผมต้องการให้ฉากหลังสีดำเลยจัดแบบนี้ครับ เพราะเวลาพืชงอกออกมาต้นพืชจะได้เด่นครับ การจัดไฟไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่เราจะจัดเลยครับ เพราะผมก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ พอจัดทุกอย่างลงตัวพืชกล้องไฟฉากก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับขั้นตอนที่สาม จะเป็นการตั้งค่าโหมดถ่ายภาพของกล้อง เราก็จัดการต่อพ่วงอุปกรณ์กล้องกับแบตกับอุปกรณ์เลนส์ขาตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะตั้งค่าให้ไปเลือกคุณภาพไฟล์เป็นไฟล์ RAW ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะลืม หลังจากนั้นก็ไปตั้งค่าโหมดถ่ายภาพกันครับ โหมดที่ต้องใช้คือโหมด M นะครับ หรือโหมด manual นั่นเองนะครับ กล้องฟูจิคือโหมด T นั่นเองครับ หมุน dial ไปที่ตัว T ได้เลยครับ โดยเราจะควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง ค่า ไอ เอส โอ ตั้งที่ หนึ่งร้อย หรือต่ำสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ค่า f stop ใช้ เอฟ สิบเอ็ด ถึง เอฟ สิบหก ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะได้คุมชัดลึกให้มากที่สุดครับ ค่า Speed Shutter ค่านี้ต้องตั้งตามแสงเลยครับ โดยให้แสงที่กระถางหรือดินที่เราถ่ายสว่างพอดี อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ ค่าไม่ได้ตายตัว โฟกัสสำหรับการโฟกัสต้องเป็น manual เท่านั้นครับ หรือล็อกโฟกัสด้วยตัวเองนั่นแหละครับสำหรับ Fuji เอ็กซ์ ที สามสิบ สามารถล็อกโฟกัสได้ง่ายๆเลยครับ โดยสามารถบิดสวิตช์โฟกัสไปเป็น manual นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จิ้มที่จอตรงที่ต้องการโฟกัสไปหนึ่งที ก็จะเป็นการล็อกโฟกัสให้เราครับ ง่ายมากๆ ถ้าไม่แน่ใจก็เปิด Peaking Check ด้วยก็ได้ครับ จะได้ชัวร์ พอเสร็จก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับขั้นตอนที่ สี่ การตั้งค่า Interval และเริ่มถ่ายครับ หลังจากตั้งโหมดถ่ายภาพเสร็จก็มาถึงการตั้งค่า Interval แล้วครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูของกล้อง พอกดขึ้นมาให้เราไปที่รูปกล้องหรือเมนู Shooting Setting นะครับ อันดับแรกให้เราไปเปลี่ยน Shutter Type นะครับ ให้เป็น Electronic Shutter ก่อนครับ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่ Interval Timer Shooting เมื่อเข้ามาเราจะเห็นนะครับว่า Interval สามารถตั้งได้หลากหลายมาก โดยเลขชุดแรกจะเป็นชั่วโมง เลขชุดสองจะเป็นนาที และเลขชุด สาม จะเป็นวินาที กล้อง Fujifilm ตั้งสูงสุดได้ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ แต่เราไม่ได้ถ่ายนานขนาดนั้นนะครับ หลักๆในการถ่ายพืชงอก ผมจะตั้ง Interval ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับ ถ่ายประมาณ ห้าถึงสิบ วัน เพราะพืชไม่โดนแดดเดี๋ยวก็เฉา แต่ถ้าเราสามารถจัดแสงได้หรือใช้แสงปลูกพืชก็สามารถถ่ายได้ยาวๆนะครับ หลังจากตั้ง Interval เสร็จก็ไปที่ number of times อันนี้จะเป็นจำนวนภาพที่ถ่ายได้นะครับ ของ Fuji ถ่ายได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สามารถเลือกไปที่เครื่องหมาย Infinity ได้เลยครับ เพราะเราไม่ต้องมาคำนวณภาพให้ยุ่งยากครับ เลือกถ่ายได้ยาวๆ ตามที่เราต้องการได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กดโอเค ก็จะเป็นการตั้งเวลาเริ่มถ่ายครับ อันนี้ผมจะไม่ตั้งเวลาเริ่มถ่ายนะครับ ถ้าเราพร้อมที่จะถ่ายแล้วก็สามารถกดโอเค เพื่อให้กล้องเริ่มถ่ายได้เลยครับ หลังจากนั้นก็รอรออย่างเดียวครับ ระหว่างที่ตั้งถ่ายสามารถรดน้ำได้นะครับ สองสาม วันรดทีพืชจะได้สดชื่นหน่อย ก็ปล่อยกล้องถ่ายไปเรื่อยๆ อีกข้อดีของกล้องฟูจิคือเมื่อถ่ายแล้วกล้องจะเข้าสู่โหมด Sleep หรือ Standby ทำให้กล้องไม่ได้เปิดตลอดเวลา กล้องจะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเราหยุด เมื่อได้ภาพตามที่เราต้องการแล้ว หรือพืชโตจนดูสวยแล้ว โดยที่ผมเคยถ่ายจะอยู่ที่ ห้าถึงสิบ วันครับ ก็สามารถหยุดถ่ายได้ เวลาจะหยุดก็ง่ายๆเลยครับ สามารถกดปุ่มชัตเตอร์ หลังจากนั้นก็กดปุ่มเมนูหรือโอเคก็จะเป็นการหยุดถ่ายครับ หลังจากนั้นก็เอาภาพไป process ทำเป็นวิดีโอ timelapse ได้เลยครับ ผมเอาคลิปตัวอย่างมาให้ชมที่เคยถ่ายไว้ แต่ชุดที่เห็นตั้งถ่ายยังไม่ได้ทำ process นะครับ เอาชุดที่เคยถ่ายไว้มาให้ชมก่อน เพื่อเป็นไอเดียให้กับทุกคนครับ ไปรับชมกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการถ่าย timelapse ต้นพืชงอก แต่อันนี้เทคนิคผมใช้ประจำเลยนะครับ ชุดไฟชุดแบต dummy กล้อง ผมจะต่อออกจาก ยู พี เอส หรือตัวสำรองไฟนะครับ เผื่อเวลาไฟตกไฟดับจะได้ไม่ต้องมาเริ่มใหม่ สามารถถ่ายได้อีกเป็นวันๆ หากตกหล่นตรงไหนหรือไม่เข้าใจสามารถเม้นตอบถามได้เลยนะครับ จะหาคำตอบมาให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชม ก่อนจากกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Travel หนึ่งสองแปด ของผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ